ซินแสหมิงนะครับลงคลิปคำพยากรณ์ไว้นะครับชะตาก่อนที่จะหมดเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด นะครับว่าแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีนะครับลัคนาราศีที่คอมเมนต์มาน่าจะมากที่สุด นะครับทางแอปสีแดงก็คือชาวลัคนาราศีตุลกับชาวลัคนาราศีเมษ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ย เป็นดาวดวงเดียวกันนั่นก็คือดาวอังคาร ส่วนชาวลัคนาราศีเมษดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนความรักก็เป็นดวงเดียวกันอีกนั่นก็คือดาวศุกร์ ซินแสหมิงยังพยากรณ์ไว้อีกว่าชาวลัคนาราศีตุล นะครับการเงินเนี่ยนะครับรายจ่ายเยอะจุกจิกไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ก็จะหมุนไปได้เพราะว่า มันมีดาวดวงอื่นๆที่ให้ความหมายในทิศทางที่ดี นะครับ แล้วก็เรื่องความรักเนี่ยยังไงก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างอย่าเพิ่งไปใส่ใจมากนะครับเพราะว่า เวลามันทำเวลาความรักมันทำให้คุณจิตตกเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนี่คือสิ่งที่ผมได้บอกชาวลัคนาราศีตุลเอาไว้ ส่วนชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักเนี่ยมันไปเดินได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนศุภะ จริงๆเรือนเนี้ยเป็นเรือนที่ดีครับเป็นเรือนที่ดีเลยแต่ว่าแม่งติดอยู่นิดเดียวฮะมันไปโยกกับดาวเสาร์ซึ่งอีดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยมันไม่ถูกกัน ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอะว่า เออมันก็ขยับดีขึ้นแต่ รายจ่ายยังคงจุกจิกเยอะอยู่ ชาวลัคนาราศีเมษก็จะหาเงินหาทองได้คล่องนั่นแหละแต่ว่ารายจ่ายจุกจิกยังเยอะอยู่นะครับพยายามจัดระบบในเรื่องของการเงินให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีเมษก็มีเสน่ห์อยู่ไม่น้อยนะเอาจริง มีเสน่ห์อยู่ไม่น้อยแต่ว่า ดาวศุกร์มันไปโยกกับเสาเนี่ยจะคบใครใครจะมาคบคุณ ขอให้ดูสักนิดหนึ่งว่าคนคนนี้ เอ่อเข้ามาแบบไหนเข้ามาแบบจริงใจเลยหรือว่ามาแบบว่าหวังผลประโยชน์ ผมว่าคุยสักพักหนึ่งนะครับคุยได้สักพักหนึ่งคุณน่าจะพอมองทิศทางออกประสบการณ์เก่าๆน่าจะบอกคุณได้ว่าคนคนนี้เข้ามาแบบใด คือไอในโหราศาสตร์เนี่ยมันมีความแปลกประหลาดที่สุดก็คือว่าดาวบางดวงเนี่ยเวลามันส่งผลดีเนี่ย นะครับมันมักจะไปดึง นะครับมันมักจะไปดีในสองเรื่องพร้อมๆกัน นะส่วนบางทีอย่างชาวลัคนาราศีเมษกับตุลเนี่ยคุณไปสังเกตดูเหอะจริงๆมันมีลัคนาราศีอื่นอีก เวลาขยับดีแม่งมักจะดีขึ้นพร้อมๆกันเวลาการเงินดิ่งความรักแม่งก็ดิ่งพร้อมๆกันเหมือนกัน นะฮะเป็นเรื่องที่แปลกมากๆแต่เอาเถอะยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่จะหมดเดือนพฤศจิกายนข้ามไปจนถึงเข้าธันวาคมอ่ะชาวลัคนาราศีตุลกับเมษเนี่ย นะผมว่าภาพโดยรวมๆแล้วถ้าดวงความรักของคุณนะครับในพื้นฐานดวงกำเนิดเนี่ยมันไม่ ไม่ไม่บงไม่ส้นตึกเกินไป ผมก็ถือว่าน่าจะไปได้ ส่วนชาวลัคนาราศีเมษ คุณยังมีตัวช่วยอย่างหนึ่งซึ่งถือว่าดีไม่น้อยเลยนะครับ นั่นก็คือดาวศุกร์ที่ไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรจะเหนื่อยหน่อยนะครับ การงานมีรายละเอียดดีเทลเยอะแต่การเงินก็ถือว่ายังไปได้นะ ก็มาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งขอให้ทั้งชาวลัคนาราศีเมษและชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดี ไปก่อนสวัสดีครับ